การบรรลุพระโสดาบันจำเป็นต้องให้ได้อัปปนาสมาธิก่อนไหมครับ
ถ้าไม่มีอัปปนาสมาธิมันไม่มีกำลัง มันมีความรู้แต่ไม่มีกำลัง เหมือนคนที่มีความรู้แต่ไม่ได้พักผ่อนหลับนอนไม่ได้กินข้าวจะเอาคนที่มีความรู้ไปทำงานมันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง งั้นต้องให้เขาพักผ่อนหลับนอนให้กินข้าวให้อิ่มหนำสำราญใจก่อน แล้วร่างกายพอมีกำลังก็สามารถเอาความรู้นี้ไปใช้ในการทำอะไรต่างๆได้
เจ้าค่ะ คุณนิรุตถามเข้ามาว่า การเจริญธรรมทางปัญญาจำเป็นต้องพิจารณาหลังจากนั่งสมาธิแล้วทุกครั้งหรือไม่และต้องหลับตาเหมือนนั่งตอนนั่งสมาธิหรือไม่ครับ
คือก่อนที่เราจะไปทางปัญญาได้นี้ควรจะฝึกสมาธิให้เข้มแข็งก่อน ให้สามารถเข้าออกสมาธิได้ทุกเวลาที่เราต้องการ ถ้าเรายังล้มลุกคลุกคลานอยู่กับการเข้าสมาธิอยู่นี้อย่าเพิ่งไปทางปัญญา เวลาออกจากสมาธิมาก็ให้เจริญสติต่อไปก่อน ให้มีพุทโธพุทโธคอยควบคุมความคิดอย่าให้คิด จนเราสามารถมีสติคุมความคิดได้ตลอดเวลาและเวลานั่งก็สามารถทำจิตให้เข้าสู่สมาธิได้ทุกครั้งที่เราต้องการ ถ้าเราชำนาญแบบนี้แล้ว เราถ้าจะไปทางปัญญาก็ไปตอนที่เราออกจากสมาธิมา ตอนที่อยู่ในสมาธิเราไม่เจริญปัญญาเราต้องการพักผ่อนจิตใจ ให้จิตนิ่งให้สงบไม่ไม่ไม่ให้ทำงาน การเจริญปัญญานี้เป็นการทำงานต้องรอให้ออกจากสมาธิก่อน พอออกจากสมาธิมาแล้วก็ให้มาพิจารณาของรอบตัวเราก่อนของที่เรารักเราชอบของที่เรายังรักยังหวงอยู่เช่นลาภยศสรรเสริญสุข พิจารณาว่ามันไม่เที่ยงไปยึดไปติดแล้วมันจะทำให้เราทุกข์ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องปล่อยวางอย่าไปยึดไปติดถ้าปล่อยวางลาภยศสรรเสริญสุขได้แล้วค่อยมาพิจารณาร่างกาย ปล่อยวางร่างกายได้แล้วก็มาพิจารณาเวทนา ปล่อยวางเวทนาได้แล้วก็มาพิจารณาจิตอีกทีหนึ่ง นี่เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติทางปัญญา แต่ก่อนจะไปทางปัญญาได้ต้องมีสมาธิที่ชำนาญที่เข้มแข็ง ที่สามารถ หยุดความอยากต่างๆได้ถ้ายังหยุดความอยากต่างๆไม่ได้เวลาไปใช้ปัญญาให้หยุดความอยากก็จะหยุดไม่ได้
เจ้าค่ะ จาก YouTube หลังๆมานึกถึงความตาย ก่อนจะตายรู้สึกกลัวเจ้าค่ะ เราควรนึกแบบไหนไม่ให้กลัวคะ
ถ้ายังกลัวอยู่ก็แสดงว่าจิตยังไม่มีกำลังไม่มีสมาธิพอ ไม่สามารถหยุดความกลัวได้ ฉะนั้นก่อนที่จะพิคิดถึงความตายให้ทำสมาธิให้จิตให้สงบก่อน ถ้าจิตสงบแล้วเวลาออกจากสมาธิมาจิตจะมีกำลังหยุดความกลัวได้ คิดถึงความตัวคิดถึงความตายแล้วจะรู้สึกเฉยๆไม่เดือดร้อน
ยังไม่มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะ